ทุกคน อันนี้เราได้หน่อไม้ไผ่หวานมานะคะ ที่เป็นหน่อไม้ที่กินสดได้ เราก็เลยจะมาแกะให้ทุกคนดู ได้เยอะประมาณนึงค่ะ มีคนให้มาเนาะ ให้มาแบบนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองชิมให้ดูนะ จะเอาไปตำ ไปยำก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปกินกับน้ำพริกก็ได้ อันนี้เป็นหน่อไม้สด รสชาติมันจะเหมือนเรากินพวกมันแกวอะค่ะ ไม่ขม สามารถกินสดได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าได้มาเยอะไหม เนี่ย อันนี้ที่ได้มาทั้งหมดนี่เป็นหน่อไม้ไผ่หวานหมดเลยค่ะ